สาธุวันนี้วันพระ ขอให้มีความสุขมีความเจริญ มีกำลังจิตกำลังใจ ที่จะพัฒนาศีลสมาธิปัญญาไตรสิกขาของเราให้เจริญนะโยม นึกถึงคุณยายคนหนึ่งที่เคยตักบาตรอาตมา แล้วยายมือก็สั่นเหลือเกิน มือสั่นจนข้าวเนี่ย หกเกือบหมดทัพพีตกลงไปที่พื้นดินข้างล่าง ยายก็อุทานออกมาว่า แหมวันนี้ ไก่กับนกได้กินหลายคำเลยนะ พอเราได้ยินก็ ยิ้มเหมือนกันนะ พอยายข้าวตกจากทัพพีลงไปไม่เข้าบาตรพระ ยายรีบอุทานแล้วก็ยิ้มทันทีแหมวันนี้ ไก่กับนกได้กินหลายคำเลยนะ เราก็ถามยาย ทำไมยายอุทานแปลกๆ ยายก็บอกก็ไม่ได้อุทานหรอก แต่มันก็เป็นธรรมชาติไปแล้ว เวลาพอข้าวหกตกลงไป ยายก็นึกถึงว่าเมื่อไม่เข้าบาตรพระ ไม่เข้าปากพระ มันก็คงจะไปเข้าปากนกปากไก่ นะหรือว่ามดปลวกที่มันพอกินข้าวได้ ยายก็นึกถึงความอิ่มหนำสำราญของนกของไก่ของปลวกของมดทันที ใจมันก็ดีค่ะท่าน ใจมันก็ดีนะ นะไม่ไปอุทานไม่ไปตกใจแบบโวยวายเอะอะมะเทิง แต่ยายรู้สึกว่ามันมีอีกชีวิตหนึ่งที่อิ่ม ถ้าหากว่าทำบุญกับพระที่ปฏิบัติดีแล้วได้บุญร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำบุญกับนกกับไก่ได้บุญสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันหกสิบครั้ง มันก็ถ้ามันหากว่าหกตกลงไปสักสิบครั้ง มันก็พอจะได้บุญเท่ากับพระมั้งนะยายแกก็พูดลักษณะแบบนั้นนะ ค่อยๆเก็บไปท่านนะค่อยๆเก็บผสมเล็กผสมน้อยไป เก็บใส่พกใส่ห่อ อย่าไปรู้สึกตกใจกับมัน อะไรมันก็ได้บุญทั้งนั้นแหละท่าน ถ้าใจเราคิดดีๆนะ เนี่ยได้ยินยายคนนั้นพูดก็หลายปีแล้วนะ ก็ยังรู้สึกดีกับกิริยา ดีกับหน้าตา ดีกับคำพูดและเนื้อหาที่ยายพูดในวันนั้น พอหกตกลงไป แม่ไก่กับนกได้กินหลายคำเลยนะลูกวันนี้ เออ ก็เป็นความรู้สึกที่ดี และก็ยังรู้สึกว่า เป็นอะไรที่ เรายังประทับใจ ก็จึงขออนุโมทนาบุญวันนี้วันพระ ขอให้คิดดีได้กับทุกเรื่อง ขอให้มอง ในมุมที่เป็นบุญเป็นกุศล เพื่อที่จะเอาบุญกุศลใส่ตัวให้ได้มากที่สุด วันนี้วันพระนะโยมนะ อภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง